ไปครับวันนี้เราจะมาทดลองเส้นทางกัน ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ กับเส้นทางแข่งขันสนามหมอคง นำโดยน้องเดว ผมเป็นตากล้อง ผมจะเป็นตากล้องผมจะไม่โดดนะครับ พอปล่อยตัวมาแล้วก็จะเจอตรงนี้เลยนะครับสามสอนนะครับ เจอสามสอนตรงนี้ก่อนเลยครับ เอาละครับ แล้วก็ขึ้นนี้ครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆรีวิวสนามไม่ต้องเรียนนะน้องเรียนนะ เออ อย่าเร็วเกินอย่าเร็วเกิน ไม่เห็นหลังแล้วก็เหนื่อยด้วย เอาไป รีบครับน้องเดียวน้องเดียวรีบครับ
ลงไปทั้งหมดครับไม่ต้องห่วง
ขึ้นนะครับตรงนี้ ตรงนี้ความชันประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ความยาวประมาณ หนึ่งร้อยเมตรนะครับ ดูความชันครับ รับไม่ได้ครับโทรศัพท์ผมรับไม่ได้ครับ ใครโทรมาวะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ใครโทรมา ไม่รู้เบอร์ใคร ไป
น้ำเล็กๆน้อยๆ เตรียมตัวนะครับมือนึง ใครไม่เหนื่อยเก่งครับ
อืม ตรงนั้นร้อยเมตรนะครับ แล้วเรามาต่อ ตรงนี้แบบเรื่อยๆซึมๆประมาณเกือบ
คุณซื้อว่าไง สองร้อยสิบ
เกือบสองร้อยนะครับ
สองร้อยได้
น่าจะสองร้อยติดนะครับตรงนี้
มีโปตามมา
ฮะ
มีโป
ตรงนี้เราก็จะยาวลงยาวๆเลยนะครับประมาณ สามสี่ร้อย เมตรนะครับ
เอาแล้วพวกครับ เข้าในป่ากันต่อครับ เข้าเมืองครับ การแข่งมีถามแน่นอนครับ ไปลบครับ
โอ้ย โอ้ยตัว หมายเตก เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอาเร็ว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  อย่ารีบอย่ารีบ นี่ก็ดาวลงมาเลยนะครับเป็นขั้นบันไดมาเลยครับ โอ้โหนะครับ ลงยาวครับตรงนี้ ยาวยาวไปเลยครับต่อ ยาวต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้ดาวต่อเนื่องก็เยอะนะครับจากตรงนู้นมาประมาณ สามสี่ร้อย และต่อตรงนี้อยู่ประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับ แล้วก็ดันต่อครับ
นั้นต่อประมาณร้อยห้าสิบเมตร
ใช่อย่างนี้ครับ
ไปไปได้ไหม
ได้ครับประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเมตรนะครับตรงนี้
ได้ได้
หนึ่งร้อยเมตรหนึ่งร้อยเมตร เราดันเป็นร้อยนะครับเราไม่มีดันเป็นสิบยี่สิบนะครับ
เขาได้ไหมมาเดี๋ยว
เอาอะไรใหม่เลยเดี๋ยวเอาอะไรใหม่
ตรงนี้มีทางใหม่มา แล้วก็แล้วก็ลงบันไดมันต้องไป มันต้องไปตรง มีทางอยู่มาดิ มันมีทางใหม่อยู่มาดิ
แล้วครับมันปรับแล้ว
ตรงไหนบ้างใช่
มาลูก ลงจากบันไดลูก
ลายใหม่ครับ ลองลายใหม่เลยครับ
ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วเกียร์ไม่เปลี่ยนที่
ลงลายใหม่เลยครับ
โอ้ร้อยร้อยครับวันนี้โอ้ยลายใหม่ครับ
เฮ้ย
ฮะ
เอาเจ้าของสนามลุ้นครับคนที่ทำ เฮ้ยปรับเล่นใหม่แล้วนะ นี่ก็ปรับใหม่ครับ
วันนี้มีทางเบี่ยงนะครับถ้าใครไม่กล้าจ้ำนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป ที่ตรงเดียวลงก็คือเนินจ้ำนะครับส่วนผมจะไปลายเบี่ยงนะครับ ใครไม่กล้าจ้ำมาทางนี้นะครับ ใครไม่กล้าโดดเนินมาทางนี้เลยนะครับ อ่ามีทางเบี่ยงให้นะครับนี่ครับ เบี่ยง แล้วก็
ดู open
มีสองลายทางนู้นนะครับ
ดู open open ต้องขึ้นไปเลย
อืม
มาระวังด้วยนะ ยังไม่เสร็จที่ แค่มาลองดอกกันนี้
ทำแล้วทุกคน
แค่มาลองดอก ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จนะครับ
แล้วต้องไปไหม
ต่อไปเลย ไปลองดูก่อน
ดันต่อครับ มีอีกอ่ะ โอเพนเรามานี่เราก็มาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับโอเพน
ลองก่อนครับ ได้ครับ โอเค
โอ้ยโอ้ยไต่หงไต่ห่าแล้ววันนี้ โอ้โหโอเพน ร้อยร้อยร้อย โอ้ร้อยไว้ทางนี้เว้ย ฮะ โอ้ร้อยร้อย
ไปต่อไหมครับ
ไปต่อไปต่อยังไม่ไม่ขอบรอบที่
อุ้ยร้อยน้ำมันเดี๋ยวต้อง
ยังอีกประมาณทั้งเกือบเกือบหนึ่งกิโลนะครับเราจะเข้ารอบรอบแรก นะครับ โอ้ยจังนวลรู้
มันร้อยไหมครับ เพิ่งทำสดๆใหม่ๆนะครับ ร้อนๆครับผม
ดาวสามสอนครับสี่กะโหลกไขว้ครับ นี่ก็จะเป็นทาง ไอ้ดูโรนะครับทางเรียบๆลงแบบ
ไม่มีทางให้แข่งกันได้ครับ
อ่า
หักกันได้ตรงนี้
ตรงนี้ใส่ใครมีแรงหนีเลยครับตรงนี้หนีเต็มที่ หนีได้หนีเลยครับตรงนี้ครับ เพราะว่าเป็นเนินส่งให้ด้วยครับ แบบเรื่อยๆไม่ต้องปั่นนะ เนี่ยมันไหลลงมาเลยครับ มันจะไหลให้เลยครับ
เดี๋ยวขึ้นผอขอ
เราจะขึ้นตรงนี้ต่อครับ
เนินผอ ปวดปวด
ตรงนี้ควรผอนะครับตรงนี้ น้องเดียวไม่ต้องรีบน้องเดียว เรามารีวิวสนามครับเรื่อยๆ ไป นี่ขึ้นกันต่อครับตรงนี้ครับ เนินผอนี่สามชั้นนะครับ
เรื่อยๆครับ
เนี่ยเรื่อยครับเนี่ยเรื่อยเองครับ เนี่ยตากล้องหล่นครับ
เดี๋ยวขาเบาๆไป
ตรงนี้เนินผอนะครับป่ายางอ่อนนะครับ นี่ชั้นแรกครับชั้นแรกจะยาวหน่อยนะครับ ชั้นแรกจะยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับขึ้นไป ชั้นแรกเราพ้นมาแล้ว นี่ก็เป็นทางเหมือนะครับ ขี่ตามสดยางนะครับ
ให้มันให้เอาดินมาทุ่มกัน
ไม่ต้องหัวหยิบเก้าพันได้แบบบาย
ผมว่าทางมันก็เห็นเนาะ
อืมเห็นเดี๋ยวทาง ชั้นที่สองครับ ชั้นที่สองเราขึ้นมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวพ่อตาเนาะ อันที่สาม
ชั้นที่สามมีสี่ชั้นนะครับตรงนี้ผมจำไม่ผิด มีชั้นหนึ่งครับสี่ชั้นครับสี่ชั้นทั้งหมด
อยากไปซ้ำสามตอนใหม่นะ
เดี๋ยวเราจะไปทำสามสวนกันนะครับเพราะว่านี่รีวิวให้ดูสนามรอบหนึ่งครับ ถ้าสองรอบไม่ไหวครับ เออ อ๋อชั้นที่สี่ครับ นี่เราจะให้ให้ครบหนึ่งรอบแล้วนะครับ พอออกจากป่าตรงนี้นะครับพอเห็นถนนคอนกรีตก็คือว่า นั่นคือหนึ่งรอบ
เออต้องมีสปรินวัดกันอีกครับ
นะครับ นี่ เลี้ยวซ้ายนะครับออกมาตรงนี้เลี้ยวซ้าย ใครมีจังหวะครับมากันสองสามคันนะครับสปรินตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวจะบอกให้เส้นใจอยู่ตรงไหน เส้นใจอยู่ราวๆประมาณนี้ครับ
นี่ครับตรงนี้เลยตรงนี้เลย แถวนี้นะครับ ออกจากตรงนั้นมาก็ประมาณสักสามสิบเมตรสี่สิบเมตร เพราะเราจะไม่ให้เข้าโค้งนะเข้าโค้งอันตราย